สวัสดีนะคะพบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะเราจะมากันในคลิปนะคะ Random นะคะในหัวข้อเรื่องความสุขนะที่กำลังจะเบ่งบานในชีวิตของคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เพื่อนๆนะเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ลองดูนะคะว่าคลิปนี้จะบอกอะไรกับคุณเนาะความสุขที่กำลังจะเข้ามาเบ่งบานในชีวิตของคุณนะคะแต้วไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ1สัปดาห์นะเพื่อนๆน่าจะใช่นะคะ น่าจะลงคลิปครั้งล่าสุดก็คือ1สัปดาห์ที่แล้วหมายถึงว่าคลิปยาวเนาะนะคะส่วนคลิปสั้นก็อาจจะมีวับวับแวมแวมให้เห็นกันบ้างนะคะช่วงนี้งานเยอะแน่นมากนะคะรัดตัวมากๆเลยนะคะต้องไม่มีเวลาทำคลิปยาวเลยนะคะแล้วก็สัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่งานเข้มข้นอีกเหมือนกันหมายถึงงานส่วนตัวของแต้วน้องงาน interior นะคะดังนั้นเพื่อนๆก็ <laughs> อาจจะต้องแบบลุ้นนิดนึงนะคะว่าจะมีคลิปยาวหรือเปล่านะสำหรับวีคสุดท้ายนะแต่ว่าจะพยายามนะคะเพราะว่ามันจะมีคลิปไพ่ใบชากับคลิป เขาเรียกว่าอะไรนะคลิปประจำเดือนเนาะของเดือนหน้านะคะที่จะพยายามลงในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้ได้นะเพื่อนๆนะคะรอติดตามกันด้วยเนาะก็อาจจะชมคลิปสั้นไปพลางๆก่อนนะคะต้องทำเป็นการรีวิวไพ่ด้วยอะไรด้วยเนาะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้เข้ามารับชมรับฟังนะเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆรับพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปนะคะไม่รู้นะคะแต่คิดว่าดีแน่นอนเนาะเดี๋ยวรอเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะเพื่อนๆต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะต้องมี Facebook นะคะชื่อว่า Red Lips Telling นะคะใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วก็ฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะหรือว่าถ้าใครนะอยากจะสนับสนุนช่องนะคะสามารถกด Super Thanks นะหรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะถ้าคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะคะหรือถ้าคุณรับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอบพระคุณนะคะทุกๆการสนับสนุนนะกำลังใจดีๆแล้วก็คอมเมนต์น่ารักนะคะที่มีให้แต้วเสมอมาเลยนะคะ เรามาดูกันเนาะการ์ดตรงหน้านี้นะ shuffle แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่านะใต้การ์ดนะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะใช้การ์ดวันนี้ใช้การ์ดทั้งหมด3สำรับด้วยกันนะเพื่อนๆนะคะ คุณสามารถดูรายละเอียดด้านใต้คลิปเผื่อใครสนใจการ์ดสำรับไหนเนาะ เรามาดูกันนะคะความสุขที่กำลังจะเบ่งบานในชีวิตของคุณนะคะเพื่อนๆใบแรกเลยนะคะ Infinite Blessing นะคะว้าว ใบแรกพลังงานดีมากนะคะ Infinite Blessing นะคะ เดี๋ยวนะต้องขอ คำนวณสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าการ์ด ค่อนข้างจะเยอะนะเยอะอยู่นะเยอะไหมเยอะพอสมควรนะคะวางประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ โอเค ว้าว Seven of Cups นะคะ Two of Pentacles ค่ะ อันนี้คือไพ่ The Star นะเพื่อนๆ พลังงานดีจังนะคะ ว้าว Temperance ก็มา ว้าว ไพ่ Major ขึ้นมาถึง2ใบแล้วนะคะเพื่อนๆ เลิศนะคะ ถัดมานะคะ Six of Wands นะคะ โอ้ พลังงานดีจัง The High Priestess นะคะ โอเค Seven of Swords นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย ว้าว The Sun นะคะ โอ้โห The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่พูดเลยว่าเพื่อนๆโชคดีที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ว่านั่นแปลว่าคลิปนี้คือพลังงานของคุณเนาะ ความสุขที่กำลังจะเบ่งบานในชีวิตของคุณนะคะ Business Venture นะคะ ว้าว อีกหนึ่งใบนะคะ Easy Does It นะคะ ขออนุญาตวางตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ถูกดลจิตดลใจนะ ให้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆ ความสุขนะคะที่กำลังจะเข้ามานะคะในชีวิตของคุณนะ ที่กำลังจะเบ่งบานในชีวิตของคุณนะ <laughs> จำชื่อคลิปไม่ได้แล้วนะคะ โอเค เรามาดูกันนะ ขออนุญาตทวนไพ่ที่คุณได้เนาะ เป็นไพ่พลังงานที่ดีมากๆเลยนะ ขอให้คลิปนี้นะคะ ดึงดูดเพื่อนๆหลายๆท่านเข้ามาฟังเลยก็แล้วกันเนาะ พลังงานไพ่ที่คุณได้เนาะ Seven of Cups นะคะ Two of Pentacles นะคะ The Star นะ Temperance นะคะ Six of Wands นะคะ อันนี้ The High Priestess นะคะ Seven of Swords แล้วก็ปิดท้ายด้วย The Sun คุณดูไพ่บทสรุปปิดท้ายนะคะ โอ้ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลยนะ อันนี้เป็นเหตุผลที่เราอยากที่จะให้เพื่อนๆเจอคลิปนี้กันเยอะๆนะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตเริ่มต้นนะคะ ด้วยไพ่ใบแรกเลย Infinite Blessing นะคะ พรที่เขาเรียกว่าอะไรอะแบบไม่จำกัด พรที่ล้นเหลือนะ พรที่มันอุดมสมบูรณ์มันมีมากมายเต็มไปหมดนะ สิ่งนี้คุณกำลังจะได้รับนะคะสำหรับชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้นะจากพลังงานไพ่เนี่ยเต้าเห็นตั้งแต่ไพ่ใบนี้แหละตอนที่เปิดขึ้นมาแล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะไพ่ The Sun ใบนี้เต้ารับรู้ถึง energy ของอะไรรู้ปะ energy ของพลังงานของคนที่กำลังเปิดนะคะ พลังงานของคนที่มีพลังงานชีวิตที่ดีเนาะ พลังงานของคนที่แบบกำลังอยู่ในช่วงเวลาของความสว่างไสวความคิดดีๆกำลังเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตช่วงเวลาดีๆที่กำลังเริ่มต้นนะคะ ดังนั้นไพ่ใบนี้ Infinite Blessing เนี่ยต้องมองว่าเนาะกำลังจะมีพรนะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามการเงินการงานความรักเนาะชีวิตคุณกำลังอยู่ในจุดที่ดีแล้วนะคะกำลังจะเข้าสู่จุดที่ดีแล้วก็ได้ถ้าสำหรับบางท่านที่แบบอาจจะเจอเรื่องไม่ดีมาในช่วงก่อนหน้านี้เนาะขอให้คุณเปิดรับพรอันไม่มีที่สิ้นสุดที่จักรวาลจะมอบให้กับคุณนะในช่วงเวลานี้เป็นต้นไปนะคะให้เพื่อนๆฝึกมองหาโอกาสดีๆนะคะหรือว่าไอเดียดี ดีๆเนาะที่อาจจะถูกส่งผ่านนะคะทางเส้นทางต่างๆเนาะมาให้เพื่อนๆในช่วงเวลานี้นะคะมันอาจจะเป็นไอเดียในการไปต่อนะบางอย่างสำหรับชีวิตไอเดียในการเริ่มต้นธุรกิจไอเดีย ในการหางานใหม่นะคะโอกาสในงานใหม่ๆนะคะโปรเจกต์ใหม่อะไรแบบนี้นะคะเป็นได้ทุกอย่างเลยหรือไอเดียในการหาเงินเพิ่มอะไรแบบนี้นะเหมือนคุณกำลังได้รับการโปรยนะคะ <laughs> พรจากจักรวาลจากนางฟ้าจากเทวดาประจำตัวกำลังเข้ามาสู่ชีวิตคุณดังนั้นฝึกมองหาแต่สิ่งดีๆนะในช่วงเวลานี้แล้วคุณจะยิ่งเจอพรอันประเสริฐนะเข้าไปอีกนะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นสำหรับชีวิตคุณนะคะ พลังงานดีมากนะคะชีวิตคุณกำลังถูก เขาเรียกว่าอะไรครอบเนาะด้วยสิ่งดีๆพลังงานดีๆที่อยู่รอบตัวคุณเสมอนะ Energy ที่เราเห็นนะตัวตนของคุณนะคะ Seven of Cups เนาะรับรู้ว่าเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ยนะช่วงเวลานี้นะคะคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการมีไอเดียมากมายเข้ามาในหัวนะคะเพื่อนๆอาจจะมีแบบไอเดียอยากทำสิ่งนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้เยอะในช่วงเวลานี้นะคะลองสังเกตตัวเองหรือว่ามันอาจจะกำลังเกิด energy แบบนี้ขึ้นกับคุณในช่วงนี้ก็ได้นะคะ นอกจากไอเดียเนาะในหัวนะคะของคุณนะค่อนข้างจะเยอะก็ได้อาจจะหมายถึงในแง่ของการอยากจะได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะเช่นโอ๊ยอันนู้นก็อยากซื้ออันนี้ก็อยากได้อันนั้นก็อยากมีอะไรแบบนี้มันเป็นการอยากได้ในเชิงของวัตถุสิ่งของก็ได้เหมือนกันนะคะเป็น energy ของคนที่แบบว่าในหัวเต็มไปด้วยความคิดสิ่งนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้นะเยอะแยะเต็มไปหมดในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะต้องจัดระเบียบในเรื่องของความคิดสักเล็กน้อยนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรมองหาจุดลงว่าเอ๊ะอันนี้มันคือสิ่งที่เราต้องการจริงไหมก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการอยากได้อยากมีในบางสิ่งที่มันอาจจะมากจนเกินไปหรืออาจจะ จริงๆสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้จำเป็นกับเรามากขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะคะเฮ้ยอันนี้ก็อยากซื้อใหม่อันนี้ก็อยากได้ใหม่อะไรแบบนี้พอสุดท้ายแล้วพอซื้อมาแล้วอ้าวก็ไม่ได้อยากได้จริงๆนี่นาสุดท้ายแล้วพอซื้อมาแล้วก็วางอยู่ตรงมุมห้องนะแกะใช้ครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ใช้อีกแล้วอะไรแบบนี้นะคะบางสิ่งมันอาจจะยังไม่ได้จำเป็นสำหรับชีวิตเราขนาดนั้นดังนั้นก็ไตร่ตรองให้ดีๆเนาะความอยากจะเยอะนะคะในช่วงเวลานี้แต่ถ้าคุณใช้ให้มันเกิดประโยชน์เนี่ยอย่างเช่นถ้ามันเป็นไอเดียบางสิ่งบางอย่างเนาะอยากทำนู่นทำนี่ที่มันเป็นเชิงของการแบบพัฒนาตัวเองเนาะหรือว่าการขยับขยายอะไรบางอย่างในชีวิตอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะแล้วก็น่าสนับสนุนดังนั้นก็ลองพิจารณาดูนะคะ เราเห็นว่าในช่วงนี้เนาะความสุขนะที่กำลังจะเข้ามาเนาะ บางท่านเนี่ย รับรู้ว่าคุณอาจจะมีทางเลือกบางอย่างเข้ามานะให้ต้องเลือกนะคะในช่วงเวลานี้เนาะมีช้อยตัวเลือกทางเลือกนะคะบางอย่างเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้หรือเรื่องเล็กๆในชีวิตก็ได้นะถ้าเรื่องใหญ่บางคนอาจจะเป็นเรื่องการงานเนาะการเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีช้อยว่าเอ๊ะควรจะถ้าสมมติเราเลือกไปในทิศทางสมมติถ้าเป็นเรื่องงานถ้าเราเลือกไปทางเนี้ย งานเราจะเติบโตไปแบบไหน แต่ถ้าเราเลือกทางอีกทางหนึ่งล่ะ มันจะเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะ เห็น energy ของบางท่านในช่วงเร็วๆนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องครุ่นคิดเพื่อเลือกบางสิ่งบางอย่างที่เหมาะสมกับตัวคุณเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรสิ่งนั้นจะดีกับตัวคุณนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูมีเหมือนกำลังจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรการงานการเงินหรือว่าความรักนะคะ เราเห็นว่าบางท่านเนี่ยจะมีการปรับสมดุลในการใช้ชีวิตที่มัน balance มากยิ่งขึ้นเนาะ ช่วงหลังจากนี้นะคะ ถ้าก่อนอันนี้คุณอาจจะทำงานหนักมากๆเนาะ หรือว่า ไม่มีความสมดุลในการใช้ชีวิตอะในเรื่องบางเรื่องอะเนาะเหมือนหลังจากนี้คุณจะเริ่มเจอสมดุล สำหรับการใช้ชีวิตที่ดีของคุณมากขึ้นเนี่ยหรือว่าจะกลับมาสู่จุดศูนย์ จุด เขาเรียกว่า balance ที่ดีในการใช้ชีวิตอะนะคะประมาณนั้นนะคะ ต้องเห็น energy ว่า มีบางท่านในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้เนาะความสุขที่กำลังจะเข้ามานะคะในชีวิตคุณเดี๋ยวนะแล้วขออนุญาต พูดชื่อของคลิปเนาะอยู่ดีๆก็จำไม่ได้นะคะต้องอ่านโพยนะคะความสุขที่กำลังจะเบ่งบานใช้คำว่าเบ่งบาน <laughs> ตลกตัวเองจังตั้งชื่อคลิปเองแท้ๆนะคะความสุขที่กำลังจะเบ่งบานในชีวิตของคุณนะคะ แล้วเห็น energy ว่าบางท่านเนาะเร็วๆนี้นะคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่ใกล้น้ำใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ สถานที่คือเต้าได้ยินเสียงน้ำ หรือว่า ใกล้ภูเขาอะเห็นว่าใกล้ภูเขาใกล้น้ำประมาณนี้นะคะสถานที่กลางแจ้งอาจจะเป็นการไปแคมปิ้งก็ได้ไปเดินป่า ไปตั้งแคมป์ริมน้ำอะไรแบบนี้นะคะแบบประมาณเนี้ยนะคะ มีบางท่านเนี่ยกำลังจะได้ไปใช้ช่วงเวลาประมาณนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะได้รีแลกซ์ผ่อนคลายตัวเองมากๆนะคะเนี่ยเป็นความสุขง่ายๆที่กำลังจะเบ่งบานในชีวิตคุณนะคะการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติหรือว่าถ้าเห็นเป็น energy ของการไปเที่ยวชนบทก็ได้ การไปแบบเมืองรองจังหวัดรองอะไรแบบนี้นะคะ การไปหมู่บ้านเล็กๆที่ไม่มีคนรู้จักนะคะหรือคนไปน้อยการไปในพื้นที่ที่ยังไม่ค่อยมีคนไปประมาณนี้นะคะ มันจะให้ energy ดีๆกับคุณนะคะเหมือนไป explore สิ่งใหม่ๆประมาณนี้เนาะสถานที่ใหม่ๆนะคะทำให้คุณได้เห็นมุมมองใหม่ๆนะคะด้วยนะ เต้าเห็นว่า มีบางท่านนะคะจะมีจังหวะของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะอันนี้อาจจะเป็นความสุขที่กำลังจะเบ่งบานในชีวิตคุณเนาะแต่เห็นกรณีแรกเลยที่ชัดเจนมากๆบางท่านถ้าคุณรอคอยตำแหน่งงานบางอย่างอยู่นะคะ แล้วคุณรอคอยตำแหน่งนี้มานานแล้วคุณพิสูจน์ฝีมือก็แล้วอะไรก็แล้วนู่นนี่นั่นยังไม่ได้สักทียังไม่ถึงตาคุณสักทีนะคะไพ่กำลังจะบอกว่ามันจะถึงตาคุณแล้วนะคะมันจะถึงช่วงเวลานั้นของคุณแล้วช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองการเติบโตการประสบความสำเร็จ ในตำแหน่งงานที่คุณคาดหวังหรือว่าต้องการอยากได้นะคะ กำลังจะได้นะคะเพื่อนๆแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับคนที่จะได้เลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะเหมือนต้องเห็น energy ของคนที่ได้รับการยอมรับอะในที่สุดก็ถึงวันนี้นะคะได้รับการยอมรับจากผลงานจากสิ่งที่คุณทำมาประมาณนี้นะคะหรือเห็น energy แบบเป็นประมาณว่าถ้าใครบางคนที่คุณทำ อะไรบางอย่างมาด้วยความอุตสาหะช่วงก่อนอันนี้แล้วมันอาจจะยังไม่เกิดผลไม่เห็นผลเนาะ มันกำลังจะเห็นผลนะคะในช่วงหลังจากนี้นะไม่นานนะคะเห็น energy ของการมีชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะถ้าใครที่ทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณอดทนรอคอยให้มันผลิดอกออกผลอะไรแบบนี้นึกออกไหมนะคะนั่นแหละมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะหลังจากนี้อีกไม่นานนะเพื่อนๆนะคะอดทนสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็ทำต่อไปนะคะทำอย่างเต็มที่ต่อไปในแบบของคุณนะคะ เรารับรู้ถึง energy ของคนที่แบบ กำลังจะ popular กำลังจะมีชื่อเสียงไพ่ขึ้นมาถึง2ใบนะ กำลังจะมีชื่อเสียงในสิ่งที่คุณกำลังทำนะคะโดยเฉพาะถ้าหากคุณทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลบางคนมีช่อง นะอะไรบางอย่างของตัวเองนะคะช่อง YouTube ช่อง TikTok ช่องFacebook อะไรก็ตามนะคะ คุณมีช่องของตัวเองคุณอาจจะคาดหวังแบบการรับสปอนเซอร์ใช่ไหมการมีชื่อเสียงนะคะการมี engagement ของคนที่เข้ามาชมเยอะๆนะคะแล้วก็อาจจะมีโอกาสทางด้านธุรกิจอื่นๆเกิดขึ้นแบบนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งนั้นนะไพ่ของความมีชื่อเสียงขึ้นมาถึง2ใบบางทีแบบคอนเทนต์ที่คุณทำในช่วงนี้เนาะอาจจะดังขึ้นมาเป็นพลุแตกแบบคุณแบบไม่คาดคิดเลยนะคะมีความเป็นไปได้เนาะไพ่ของชื่อเสียงขึ้นมาถึง2ใบนะคะแล้วก็อาจจะมีเนี่ยภายใต้ชื่อเสียงนี้อาจจะนำพามาซึ่งโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาเนาะสำหรับคุณด้วยนะคะ แล้วเห็น energy ของอะไรรู้ปะบางคนความสุขที่กำลังจะเบ่งบานในชีวิตของคุณคือความสงบสุข ที่ได้อยู่กับตัวเองนะคะ บางท่านอาจจะมี energy ของการอยากปลีกวิเวกมากๆในช่วงเวลานี้แล้วก็มีโอกาสได้ปลีกวิเวกด้วยนะคะ มีบางท่านต้องเห็นว่าคุณอาจจะไป เขาเรียกว่าอะไรปลีกวิเวกในที่นี้ก็คืออาจจะสันโดษไปอยู่คนเดียวก็ได้นะคะแยกตัวจากสังคมสักระยะไปฮีลใจนะบางคนอาจจะไปเที่ยวก็ได้ไปเที่ยวคนเดียวประมาณนี้นะคะหรือบางคนต้องเห็น energy ของการอยู่ในบางที่บางแห่งที่แยกตัวออกมาแล้วก็อาจจะทำอะไรบางอย่างคนเดียวทำโปรเจกต์บางอย่างคนเดียวศึกษาอะไรบางอย่างคนเดียวอะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งมันจะเป็นความสุขที่เบ่งบานสำหรับชีวิตคุณนะสำหรับบางท่านที่แบบอาจจะมีความปัจเจกอะหมายถึงว่าชอบสันโดษชอบอยู่คนเดียวเงียบๆอะไรแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวอะมันจะทำให้คุณได้ชาร์จแบตชาร์จพลังชีวิตของคุณแล้วก็มันจะมีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาด้วยในช่วงเวลานั้นนะบางคนเป็นลักษณะแบบนั้นแต้วส่วนตัวก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะเพื่อนๆนะคะแชร์นิดนึง คือแต้วส่วนตัวเป็นคนที่รักสันโดษมากๆอันนี้คือพื้นฐานนิสัยอยู่แล้วนะคะเวลาที่ใช้เวลากับผู้คนเยอะๆอะ มันจะรู้สึกเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ เหนื่อยไหมก็ไม่เชิงนะคะ แต่ว่ามันต้องมี limit น่ะ คือต้องไม่สามารถที่จะอยู่กับคนได้เยอะๆ อย่างเช่นแบบเฮ้ยไปปาร์ตีกับเพื่อน10คนอะไรแบบเนี้ยไม่สามารถทำแบบนี้ได้อะแบบทุกวันน่ะ มันอาจจะต้องแบบแค่แบบสัปดาห์ละครั้งนะ หรือ2สัปดาห์ครั้งประมาณเนี้ยที่จะต้องเจอคนเยอะๆนะคะ แต่ว่าพลังงานของแต้วอะคือจะชอบอยู่คนเดียว เวลาที่แต้วอยู่คนเดียวเงียบๆในห้องนะคะ มันมักจะมีไอเดียอะไรที่แบบแล่นขึ้นมา หรือแม้กระทั่งเวลาล้างจานเงียบๆคนเดียว <chuckles> อะไรแบบเนี้ย เวลาช่วงเวลาเช้าที่แต้วตื่นนอนขึ้นมาเนาะ เขียนแบบว่าข้อความดีๆอะ เป็นการเขียน journal นะคะ ให้ตัวเองตอนเช้า ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีไอเดียดีๆผุดขึ้นมาเหมือนกัน ดังนั้นแบบโมเมนต์ที่แบบอยู่คนเดียวจะเป็นช่วงที่ชาร์จพลังตัวเองได้ดีมากๆเนาะ แต่เพื่อนๆอาจจะต้องลองดูนะคะว่าเฮ้ยจังหวะไหนเป็นจังหวะที่เราชาร์จพลังแล้วก็มีพลังกับตัวเองอะแสดงว่าเป็นประมาณนั้นนะคะของแต้วอะคือต้องไม่เจอคนเยอะจนเกินไปนะ มันจะเหนื่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต้วเห็นว่านะบางท่านในช่วงเวลานี้คุณอาจจะค้นพบสิ่งที่คุณหลงใหลเนาะบางอย่างใหม่ๆในช่วงเนี้ยนะคะ แล้วก็เลยทำให้แบบความสุขเบ่งบานในชีวิตคุณ อย่างเช่น บางคนเนี่ยแบบคุณอาจจะไปเจอคลิปที่ inspire บางอย่าง อย่างเช่นการทำขนม การทำ เบเกอรี่อะไรแบบเนี้ย การทำเค้กอะไรแบบเนี้ยนะคะ คุณอาจจะชอบดูอะไรแบบนั้นในช่วงเวลานี้จนกระทั่งคุณเริ่มต้นทำด้วยตัวของคุณเองอยากลองฝึกอะไรแบบเนี้ยนะคะ อาจจะเจอความหลงใหลใหม่ๆ มันกลายเป็นความสุขที่เบ่งบานในชีวิตคุณในช่วงเวลานี้ เราเห็น energy แบบนั้นนะคะ เต้ารับรู้ว่า อันนี้มันอาจจะเป็น message สำหรับบางท่านเนาะ สิ่งที่มันเป็น ถูกซ่อนเอาไว้ สิ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้ หรือว่าสิ่งที่เป็นความลับนะคะ ในชีวิตของคุณบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยนะคะ แต้วไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร แต่เหมือนไพ่อยากให้พูดประมาณนี้เนาะนะคะ อาจจะเป็นข้อความสำหรับบางท่านเท่านั้นนะคะ เนี่ยไพ่7ดาบเนี่ยแต้วรับรู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันถูกซ่อนปิดบังเอาไว้ High Priest นะคะ มันกำลังจะได้รับการเปิดเผยเนี่ยไพ่ The Sun นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันปิ๊งแวบขึ้นมาเลยว่ามันเป็นเรื่องอันนี้มันก็คือเรื่องนั้นแหละนะ แต่ถ้าบางท่านที่คิดไม่ออกต้องแปลว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่สารสำหรับคุณนึกออกไหมนะคะ ประมาณนี้นะenergy ที่ต้องเห็นถัดมาบางท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นนะคะ อันนี้อาจจะใหญ่นิดนึงเนาะสำหรับบางท่านนะ แต่ต้องเห็นว่าไม่เยอะ หมายถึงว่าจำนวนคนน่ะอาจจะไม่เยอะที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะ ต้องเห็นการย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงานนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมรอบๆตัวคุณ จะเกิดขึ้นหรือบางคนเนี่ยเพิ่งเกิดก็ได้นะคะ ช่วงก่อนหน้านี้ไม่นาน หรือกำลังจะเกิดเลยกำลังแบบแพลนเรื่องการย้ายบ้านย้ายแบบที่ทำงานอยู่ประมาณนี้เนาะ บางคนย้ายงานเปลี่ยนงานประมาณนี้นะคะ เห็นการปรับตัวนะคะ การจัดสมดุลชีวิตใหม่ การไปอยู่ในที่ใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ประมาณนี้ทำให้คุณต้องปรับตัวนะคะ แต่ที่ที่คุณไปอยู่อะที่ใหม่อะ ทำให้คุณใช้ชีวิตได้ดีกว่าเดิม อันนี้ต้องบอกตรงนี้เลยนะคะคุณจะมีพลังงานที่ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรชีวิตจะไปสู่จุดที่เหมือนมีอยู่มีกินหรืออยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม happy กว่าเดิมประมาณนี้นะคะ เราเห็น energy ของความสว่างไสวความสงบสุขนะคะ ความ positive ความคิดบวกนะคะ แบบอยู่รอบๆชีวิตของคุณอะนะถึงแม้ว่ามันจะมี energy ของพลังงานที่แบบไม่ค่อยน่ารักบางช่วงบางจังหวะนะแต่ว่าต้องเห็นว่าพลังงานของตัวคุณอะที่มันเป็นความคิดบวกเนาะพลังงานดีๆที่อยู่รอบๆตัวคุณอะมันจะช่วยเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ทำให้เขาเรียกว่าอะไรพลังงานที่ไม่ดีอันนั้นน่ะมันหายไปนะคะดังนั้นอย่าไปใส่ใจเนาะถ้าไพ่7ดาบอันนี้เนาะมันหมายถึงเรื่องแบบคนที่ไม่ดีหรืออะไรไม่ดีที่เข้ามาบอกเลยว่าคุณจะสามารถผ่านไปได้นะหรือว่ามันไม่ได้มีผลอะไรมากมายสำหรับชีวิตคุณนะคะ มองว่าแบบนั้นไพ่ The Sun นี่คือไพ่ที่แบบคือต้องมองว่ามันให้มุมมองที่ดีมากๆเลยสำหรับชีวิตนะคะถ้าไพ่พลังงานใบนี้มาแปลว่าพลังงานชีวิตคุณดีอะความคิดคุณดีนะคะenergy ที่คุณออกมาในการทำสิ่งนู้นสิ่งนี้มันก็ดีตามไปด้วยนะคะเป็นพลังงานของคนที่กระตือรือร้นในการใช้ชีวิตมากๆนะคะenergy ดีเลิศนะคะ ใบ2ใบสุดท้ายนี้นะคะ business venture นะคะเหมือนคุณกำลังจะได้ไอเดียในเรื่องของธุรกิจในเร็วๆนี้ด้วยสำหรับบางท่านนะคะถ้าใครบางคนทำธุรกิจเนี่ยอาจจะได้ไอเดียในการต่อยอดในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะได้ไอเดียในการเปลี่ยนอาชีพนะคะหรืออาจจะได้โอกาสในเรื่องของงานใหม่ๆในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้นะเพราะอย่างที่เต้าบอกบางท่านเต้าเห็น energy ของการเปลี่ยนงานย้ายงานนะ ก็อาจจะมีโอกาสในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ Easy does it นะคะ ง่ายที่จะทำนะคะ คือไพ่กำลังบอกว่าคือถ้าคุณมีอะไรที่อยากทำเนาะอย่าไปคิดว่ามันยากนะคะคุณสามารถทำได้อยู่แล้วขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็ลงมือทำซะประมาณนั้นนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆนะคะมาคอมเมนต์บอกแต้วได้นะคะที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะพลังงานดีมากอยากให้คลิปนี้ไปเจอคนเยอะๆนะเพื่อนๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะแต้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ